สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ส้มสี UK อีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้มีอะไรมานำเสนอเอ่ย มาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาดูกันเลยค่ะ คุณสามีกำลังปอกมันฝรั่งนะคะกำลังปอก potato ค่ะ แกจะปอกเข้าหาตัวนะคะ ถ้าเป็นคนอังกฤษนะคะ จะปอกเข้าหาตัว แต่ถ้าเป็นบ้านเรานี่ก็คือจะปอก เหมือนจะปอกออกไปข้างนอกนะคะ แต่คนอังกฤษนี่ เวลาปอกแครอทหรือว่าปอกมะม่วงหรือปอกเปลือกผลไม้ค่ะ จะปอกเข้าหาตัวนะคะ ตอนที่แม่ส้มมาใหม่ๆ แม่ส้มก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงปอกแบบนี้ บ้านฉันปอกออกไปจากตัวเองนะ ปอกออกเนาะบ้านเราเนาะ แต่ถ้าเป็นคนที่นี่เขาจะปอกเข้าหาตัวนะคะ ดูไปแล้วก็ตลกตลกเนาะ แต่ตอนนี้แม่ส้มชินแล้วค่ะเวลาแม่ส้มปอกอะไรก็ปอกเข้าหาตัวเอง แบบที่คุณสามีกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้แกจะทำเมนูอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แกใช้แม่ส้มค่ะ แต่แม่ส้มไม่ทำนะคะ <laughs> แกก็เลยต้องมานั่งทำเองในห้องนั่งเล่นค่ะ ทำไปบ่นไปนะคะ ดูสิคะทำไปบ่นไปนะคะ คุณสามี จะทำเมนูอะไรเนาะจะทำเมนูอะไรให้ลูกสาวกินเนาะวันนี้พ่อครัวใหญ่ของเราลงมือเองเลยนะคะ What you going to cook today? What is that called?
Patatas bravas.
Potato bravas ส้มพูดไม่ได้นะคะ เป็นอาหารว่างของสเปนเนาะ Is that for the
อาหารสเปน
Yeah, อาหารสเปน <laughs> Introduce yourself. What's your name?
Me?
Yeah, what's your name? ชื่ออะไรคะ My sweetheart, what your name?
Yes. My name's Roy.
Say properly.
My name now is Roy.
Roy. How is spell?
Roy.
ชื่อลอยค่ะลอย หรือว่าแม่ส้มจะเรียกแกว่า พ่อใหญ่ลอย พ่อใหญ่ลอย สุดที่รักของแม่ส้มค่ะ เดี๋ยวให้แกนั่งปอกมันฝรั่งไปก่อนแม่ส้มขอตัวนะคะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะเบลลี่ in please เบลลี่ in ไม่ต้องโชว์เบลลี่ <laughs> ไปแล้วค่ะ คลิปนี้หยอกหยอกคุณสามีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ Please like, subscribe, comment and share at below. Bye now.